ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณบริษัท Technical Biomed นะครับที่มอบรางวัลในฐานะ เค โอ แอล หรือว่า Key Opinion Leader นะครับให้กับผมนะครับในวันนี้ก็สำหรับความรู้สึกในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ารู้สึกภูมิใจนะครับแล้วก็รู้สึกดีใจที่เป็นอีกหนึ่งปีที่ได้รับรางวัลในฐานะ เค โอ แอล นะครับสำหรับเครื่อง Venus Viva นะครับซึ่งเทคโนโลยีของ Venus Viva เนี่ยก็ต้องบอกว่าผมใช้มาประมาณน่าจะเข้าสู่ปีที่ หก ปีที่ เจ็ด แล้วนะครับเทคโนโลยี Nano Needle Fractional RF เนี่ยนะครับเป็นเทคโนโลยีที่ต้องบอกว่าตอบโจทย์ของคนไข้มาก ๆ ที่สำคัญคือให้ผลลัพธ์ที่ดีมาก ๆ นะครับตลอดระยะเวลาที่ผมใช้เครื่อง Venus Viva มาเนี่ยนะครับไม่มีเรียกว่า complication หรือว่า complaint จากคนไข้เลยนะครับมีแต่ feedback ที่ดี การตอบรับที่ดีมาตลอดเสมอเลยครับผมสำหรับเครื่อง Venus Viva นะครับที่ผมนำมาใช้ในบ้านหมอฟรุ๊ตคลินิกเนี่ยนะครับหลักๆในการใช้เนี่ยเราใช้ในคนไข้ที่รักษาเรื่องของหลุมสิวนะครับเรื่องของรูขุมขนที่กว้างนะครับแต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยทุกเคสที่ใช้ Venus Viva เนี่ยจะได้เรื่องของการยกกระชับใบหน้าแล้วก็ผิวหน้าเข้าไปร่วมด้วยนะครับเพราะด้วยเทคโนโลยีของเขาเองเนี่ยสามารถที่จะกระตุ้นการสร้างเรียกว่า new collagen หรือว่า collagen ใหม่ให้กับผิวหน้าของคนไข้ได้อย่างดีมากๆนะครับสำหรับการใช้มาตลอดเนี่ยนะครับ Key Success ของผมนะครับในการรักษาคนไข้ไม่ว่าจะเป็นทุกๆด้านในบ้านหมอฟรุ๊ตคลินิกเนี่ยสำคัญที่สุดคือเรื่องของเทคโนโลยีครับเรื่องของเครื่องมือต่างๆนะครับต้องเป็นเทคโนโลยีและเป็นเครื่องมือที่เป็น world brand นะครับแล้วก็เป็นเทคโนโลยีระดับโลกรวมถึงเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดทุกๆ ครั้งทุกๆ เครื่องนะครับซึ่ง Venus Viva เนี่ยเป็นหนึ่งในเครื่องที่ต้องบอกว่าเป็น world brand เลยนะครับแล้วก็ได้ทั้ง เอฟ ดี เอ ที่ approve ทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเรามีเครื่องมือที่ดีบวกกับการเรียนการสอนนะครับเทคนิคต่างๆ ซึ่งบริษัท Technical Biomed เองเนี่ยก็ได้นำเทคนิคต่างๆนำ speaker ต่างๆ ทั่วโลกนะครับเข้ามาสอนให้กับคุณหมอที่ใช้เครื่องของบริษัท Technical Biomed นะครับนี่แหละคือ Key Success ครับเครื่องมือที่ดีนะครับช่วยเราในลักษณะของการที่ผลลัพธ์ที่มีการการันตีเรียบร้อย ความปลอดภัยนะครับที่มั่นคงว่าเราทำคนไข้แล้วจะปลอดภัยไม่มีผลแทรกซ้อนใดๆนะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นคือบริษัทสนับสนุนเรื่องของการเรียนนะครับซึ่งนำ speaker ระดับโลกอย่างที่ผมพูดไปแล้ว เทคนิคต่างๆนะครับเข้ามาให้กับคุณหมอทุกๆท่านในการปรับใช้เครื่องได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดครับผม